เอาโอเคเดี๋ยวจะมาดูกันต่อที่เรื่องของการหารพหุนามด้วยพหุนามนะครับเนาะอ่ะเนื้อหาม2ใช่ไหมอันนี้แล้วแต่โรงเรียนเนาะแต่ว่าที่พี่สอนอยู่นี้ก็คือของม2นะครับนะเดี๋ยววันนี้พี่จะให้ดู3ข้อแล้วกันโอเคไหมเผื่อเราอาจจะเรียนมาแล้วบางคนแต่อาจจะลืมหรือว่าเรียนแล้วไม่เข้าใจมาดูด้วยกันเพิ่มความเข้าใจนะครับนะมาดูซิว่าทำยังไงนะครับเนาะ หลักการวิธีการเหมือนการหารตอนเราเป็นเบบีเลยตอนประถมเลยหารเหมือนตั้งหารยาวปกติ อ่ะดูตัวอย่างทีละตัวอย่างแล้วกันนะครับตัวอย่างที่หนึ่งก่อน โอเคนะโอเคนะไม่ทันตรงไหนบอกได้เลยอ่ะขอขึ้นหน้าใหม่แล้วกัน โอเค copy มาหน้านี้ เป็นไงโอเค ได้ ตัวอย่างที่หนึ่ง ย่อนิดหนึ่งเนาะ มองเห็นไหม โอเค ทีนี้ เราตั้งหารเหมือนเราตั้งหารตอนเราเป็นเบบีเลยเป็นยังไงเนี่ย หรือว่าพวกเราไม่เคยเป็นเบบีเกิดมาแล้วก็โตเลย 6y ยกกำลัง4ใช่ไหมครับตัวตั้งเนาะตัวตั้งเราเขียนตัวตั้งก่อน4y ยกกำลัง3ลบ 2y ยกกำลัง2แล้วก็หารใช้หารยาวนะครับเนาะหรือใครใช้หารสั้นก็จะมีวิธีหารสั้นด้วยเนาะตรงนี้ลองดูหารยาวกันก่อนนะครับ โอเค แล้วก็หารด้วยตัวหารก็คือ 2y ลบ1ใช่ไหมมันหารเหมือนหลักการการหารเลขปกตินะครับทีนี้มาดูกันมันเหมือนยังไงก็คือเราก็ดูว่าตัว 2y เนี่ยคูณอะไรได้ 16y ยกกำลัง4เหมือนกันหารไหม 2y คูณอะไรได้ 16y ยกกำลัง4 2มันคูณอะไรได้16คูณ8ใช่ป่ะ2คูณ8นะสูตรคูณ2 8 16นะ2 8 16นะครับเนาะ2 8 16 2 8 16แล้ว y ตรงนี้มี 1y ตรงนี้มี 4y ต้องการเพิ่มอีก3นะก็เพิ่มไปอีก y ยกกำลัง3ถูกไหมถูกไหม ช่วยกันดูนะครับนะถ้าพี่ทำผิดบอกได้นะพี่อาจจะผิดได้เพราะว่า บางทีพูดไปทำไปอาจจะผิดได้ 8y ยกกำลัง3โอเคเราได้มาแล้ว 8y ยกกำลัง3คูณตัวนี้จะได้ 16y ยกกำลัง4แล้วก็เขียน r ได้ 16y ยกกำลัง4ใช่ไหมเนี่ยตัวนี้คูณตัวนี้ได้ตัวนี้แล้วก็ ลบกันนะครับแต่ก่อนอื่นเรามีตัวนี้ด้วยตัวนี้นะครับมันติดลบอยู่ด้วยนะเราก็เอาตัวนี้มาคูณด้วยลบ1นะครับเนาะตัวนี้ คูณด้วยลบ1โอเคไหม ก็จะกลายเป็นลบ 8y ยกกำลัง3เอ๊ะจำเป็นต้องตั้งอยู่ตรงข้างหลังตัวแรกเสมอไหมไม่นะครับแล้วแต่ว่ามันอยู่ตรงกับตรงไหนเช่นตรงนี้เนี่ย y ยกกำลัง3อยู่ตรงนี้เราก็เลยตั้งตรงนี้ไม่ใช่ว่าตั้งอยู่ข้างหลังตัวแรกนะครับถ้าสมมุติ 3y มาอยู่ตรงนี้หลังสุดเราก็ต้องตั้งตัวนี้อยู่หลังสุดให้ตรงกันเพื่อที่มันจะ ทำอะไรจะลบกันได้ไงใช่ป่ะมันลบไม่ได้ถ้าไม่ตรงกันอ่ะลบกันนะครับทีนี้ลบกัน เหมือนกันนะปกติลบกันเลยตัวนี้ตัวแรกนะครับเนาะตัวแรกมันก็ลบกันหมดเลยใช่ไหม ขอเปลี่ยนสีหน่อยตัวนี้ลบกันหมดเลยเห็นไหมมันก็เหลือ0นะครับเหลือ0อ่ะตัวนี้ก็ลบ4ลบ8 ลบ4ลบ8แล้วเท่าไหร่ ลบ4ไม่ใช่นะลบ4ลบลบ8สิลบ4ลบด้วยลบ8ลบเจอลบเป็นบวกใช่ไหมมันเป็นลบ4ลบลบ8ลบเจอลบเป็นบวกก็กลายเป็นลบ4บวก8ลบ4บวก8ก็เหลือ4เฮ้ยได้ไหมได้ไหมลบ4ลบลบ8ลบเจอลบเป็นบวกไง ก็กลายเป็นลบ4บวก8นะครับเนาะเหลือ4เนาะ อันนี้ต้องไปทวนเนื้อหาม.1นะใครลบไม่ได้เหลือ4นะครับเป็นบวกเนาะเหลือ 4y ยกกำลัง3ตัวนี้ไม่มีตัวดึงเราไม่มีตัวคูณเราก็ดึงลงมาเลยนะครับเนาะ2ลบ 2y ยกกำลัง2อ่ะเสร็จขั้นตอนนี้ทีนี้เราก็ไปดูต่อว่าตัวนี้คูณอะไรแล้วมันได้ตัวนี้นะครับเนาะได้ตัวนี้ตัวนี้นะ โอเคไหมเราก็ไปดูต่อเอ๊ะ 2y คูณอะไรเนาะ 2y คูณอะไรได้4ล่ะก็2คูณ2ถูกป่ะ2คูณ2มาได้4เปลี่ยนสีดีกว่าเพื่อความแบบว่า colorful นิดนึง2คูณ2ได้4นะครับเนาะเราต้องการให้มันเป็นลบไหมไม่มันเป็นบวกใช่ไหมครับ เราก็เป็นบวกไปบวกนะครับทีนี้เราต้องการตัวนี้มี 1y ตัวนี้มี 3y ต้องการเพิ่มอีก4มั้ง2สินะต้องการเพิ่มอีก2ใช่ไหมก็จะเป็น 4y ยกกำลัง3ละตัว 2y คูณกับ 2y ยกกำลัง2ก็จะกลายเป็น 4y ยกกำลัง3โอเคไหมครับเนาะ ทีนี้อย่าลืมว่าเราต้องคูณลบ1ไปด้วยนะครับเนาะคูณลบ1ก็จะกลายเป็นลบ2อันเนี้ย 2y ยกกำลัง2คูณลบ1ก็เป็น 2y ยกกำลัง2แค่เปลี่ยนเครื่องหมายเป็นลบถูกไหมครับเนาะเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นลบ เฮ้ยมันพอดีเลยมันลบหมดพอดีเลยไม่ใช่ว่าจะลบหมดพอดีทุกข้อแบบนี้นะฮะอันนี้เปิดว่าข้อแรกก่อนเอ้ยง่ายๆก่อน0 0หมดนะครับ0ลบ0ก็เหลือ0ข้อนี้ก็ได้คำตอบแล้ว เฮ้ย ง่ายเลยจิ๊บจิ๊บปะเนี่ย หวานเจี๊ยบเลยง่ายไหม ตอบ ตอบเท่าไหร่ตอบ 8y ยกกำลัง3บวก 2y ยกกำลัง2เสร็จเรียบร้อย เนี่ยเสร็จแล้วแค่นี้เลยเข้าใจยังอ่ะซูมเอาหน่อยจะได้เห็น โอเค มันง่ายไปไหมเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูข้อที่2ดีกว่า ไม่มีอะไรยากเนี่ยถ้าเรารู้ละถ้าตอนที่เราไม่รู้มันก็ยากไงใช่ไหมพอเรารู้มันคิดไงเอ้ยมันง่ายแล้ว นะครับเนาะ ต้องใช้พื้นที่เยอะไหมข้อนี้ขึ้นแผ่นใหม่ไปเลยน่าจะไม่เยอะหรอก อ่ะ โอเค นี่ตัวอย่างที่2นะครับเนาะตัวอย่างที่2มาดูกันข้อนี้น่าจะเหลือเศษนะถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวมาลองทำกันอีกทีพี่ก็ลืมละ โอเค เราก็หารเลยตั้งหารเนาะ สีอะไรดีสีเขียวแล้วกัน 7x บวก7โจทย์ถูกไหมเนี่ยโอเค ถูกเนาะหารด้วย 7x ยกกำลังสองบวก3เหมือนเดิมเลยตัวนี้คูณอะไรได้ตัวนี้7คูณ2ได้14 x มีอยู่แล้ว2ต้องการเพิ่ม x อีก1ตัวจะได้ x เป็น3แบบนี้เนาะ 2x คูณ 7x ยกกำลังสอง 2 7 14 x คูณ x กำลังสองเป็น x กำลัง3แล้วก็อย่าลืมเอา 2x มาคูณ3เนาะ2 3 6มันเหลือ x เอ๊ะเดี๋ยวนะตรงนี้มันโจทย์มันผิดไปหรือเปล่านะโจทย์ผิดหรือเปล่านะเดี๋ยวนะขอเช็คโจทย์ก่อนโจทย์ผิดจริงๆด้วย โจทย์ผิดจริงๆด้วยพวกเราขอโทษได้ไหมล่ะ ขอโทษนะเนี่ยต้องเป็น7ยกกำลังสองนะขอเช็คอีกทีหนึ่ง14x ยกกำลัง3ลบ 7x ยกกำลังสองบวก7น่าจะต้องเป็นยกกำลังสองเลยเนาะไม่งั้นมันมี x อยู่2ที่เพิ่มยกกำลังสองไป เราสามารถออกแบบโจทย์เองได้ ใช่แล้วยกกำลังสองด้วยโอเคทีนี้ 2x คูณ3 2คูณ3เป็น6ใช่ไหม2คูณ3เป็น6ได้เป็น 6x เฮ้ยเขียนตรงนี้ไหมไม่ใช่นะครับอย่าลืมตรงนี้ x กำลังสองด้วยไม่ใช่เขียนตรงนี้ไม่ได้เพราะว่ามันยกกำลังสองตัวนี้มันเป็นกำลังหนึ่งอยู่นะครับต้องขยับมาตรงนี้แล้วเราก็ บวกกันเฮ้ยลบ <laughs> หยอกหยอกลบกันนะครับเนาะลบเลย7 7ลบลบ6กลายเป็น7บวก6นะ7ลบด้วยลบ6กลายเป็น7บวก6นะครับลบเจอลบเป็นบวกนะ อย่าลืมอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะ ไม่เชื่อก็กดที่เลขดู โอเคทีนี้7ตรงนี้เราต้องการให้มันเป็น เป็นเมื่อมันเป็นบวกหรือเป็นลบมาจากไหนเนี่ย ไอเนี่ยพูดไปเขียนไปก็จะงงโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> 2x คูณ3ก็กลายเป็น 6x ที่มันเป็นบวกนะมันไม่ได้เป็นลบนะครับเพราะตัวนี้มันเป็นบวกอยู่ใช่ไหมโอเคทีนี้ก็จะกลายเป็น7ลบ6ง่ายละ7ลบ6ก็เหลือ 1x นะครับขอเขียนเป็น x เดียวแล้วกันแล้วก็ตรงนี้ก็เหลือ0แล้วเนาะตรงนี้ดึงลงมาเราไม่ได้ลบก็ดึงลงมาบวกด้วยลบ8ก็ดึงลงมาเหมือนเดิมนะครับเนาะทีนี้เราก็ดูต่อว่าตัวนี้คูณอะไรได้เท่ากับตัวนี้คูณด้วย1เลยไงนะครับเนาะคูณด้วย1เลยนะคูณ1เป็นบวกนะเราต้องการเฮ้ยเป็นลบสิแน่แน่ผิดอีกแล้ว <laughs> ใครๆก็ผิดได้เนาะลบเพราะตัวนี้เป็นลบนะครับต้องการให้เป็นลบลบ1คูณด้วย 7x กำลังสองก็ได้เป็นติดลบ 7x ยกกำลังสองอย่าลืมเอาไปคูณกับ3ด้วยนะครับเนาะคูณกันได้ลบ3ตั้งให้ตรงกับเลข8นะครับเนาะลบกันเลยตัวนี้เหลือ0 x นี้ยังไม่ได้ลบก็ดึงลงมา8นะครับลบ8ลบ8ลบลบ3กลายเป็นลบ8บวก3ลบ8บวก3ก็กลายเป็นลบ5ทีเนี้ยมันจบละเพราะว่าตัวนี้มันกำลังสองมันมีแค่กำลังมันมีแค่ x นะครับน้องก็จบแค่นี้ก็เสร็จแล้วข้อนี้ก็เลยตอบเป็น x นะครับตอบเป็น 2x ลบ1เศษ x ลบ5เห็นปะ x 2x ลบ1เศษ x ลบ5เนาะ โอเค <laughs> ได้ได้ได้ ต้องเขียนสรุปคำตอบมาอีกไหมระหว่างพวกเราดูเขียนตอบหน่อยแล้วกันตอบ อย่าเพิ่ง skip นะแป๊บนึง 2x ลบ1เศษ x ลบ5เสร็จแล้ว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  อีกข้อหนึ่งขออีกข้อหนึ่งนะครับฮึบอีกหน่อย ลองทำเองก็ได้นะเราทำเองก็ได้เช็คโจทย์ก่อน x กำลังสาม x กำลังสองสอง x โอเค ไปข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายเพราะมี3ข้อนี่แหละ ข้อสุดท้ายเพราะมีอยู่3ข้อไม่มีแล้ว นะครับเนาะใครอยากได้เพิ่มก็ไปลองพิมพ์ search ใน Google search <laughs> ใน Google ได้นะบอกว่าหาโจทย์ไงโจทย์พหุนามหารพหุนามเนาะก็จะออกมาพรึบแหละนะคิดว่านะ น่าจะมั้ง ต้องลองดูยังไม่เคยลองเหมือนกัน น่าจะมีอยู่แล้ว ตั้งหาร 3x ยกกำลัง3บวก 4x ยกกำลัง2บวก 12x บวก 19อุ้ยเป็นบวกหมดเลยใจดีจังเลยอ่ะ ใช่เราขี้เกียจละ เป็นบวกหมดเลยดีดีดี 3x บวก4นะครับน้อย 3x บวก4โอเคมาทำกันตาม step เดิมเลยวัยรุ่นนะ <laughs> พวกเรา 3x ต้องการเป็น 3x กำลัง3เราต้องการแค่1ใช่ไหมเพราะว่า1คูณ3ได้3ไม่ต้องเขียนก็ได้เราต้องการแค่ x เพิ่ม x มีแล้ว1ต้องการอีก2ถูกปะ แล้วก็ x คูณด้วย 3x ก็จะได้เป็น 3x ยกกำลัง x กำลัง2ตัวนี้เป็น x 1ก็จะเป็น x กำลัง3เนาะถูกละ โอเคทีนี้อย่าลืมว่าเรามี4ด้วยก็4ไปคูณกับ x ยกกำลัง2ด้วยนะครับเนาะก็กลายเป็น 4x ยกกำลัง2โอเคอุ้ยข้อนี้ดีจัง ลบเลย0หมดเลยอ่ะ0 0แล้วก็ตัวที่ยังไม่ได้หารก็ดึงลงมานะครับรออะไรดึงลงมาเลยหารต่อได้ไหมเนี่ยไม่มียกกำลังแล้วหารต่อได้เพราะว่าตรงนี้มันก็ไม่มียกกำลังนะครับเนาะทีนี้ 3x เราต้องการให้เป็น 12x โอ้โหหวานเจี๊ยบ3 4 12ไง ถูกปะ ไม่ใช่3 5 12นะ3 4 12บวกเนาะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นบวกมาเลย3 4 12ใช่ไหม ได้เป็น 12x 4คูณ 3x ก็ได้ 12x นะครับเนาะ4 4 16แล้วก็ลบกันเหลือ0แล้วก็19ลบ16ก็เหลือ3นะครับเนาะ ตอบเลยดีกว่าไม่รีรอเพราะว่าจะไปกินข้าวแล้ว <laughs> คุณครูก็หิวเป็นใช่ไหม x กำลังสองบวก4เศษ3โอเคเสร็จแล้วไปแล้วไปแล้วไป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 โอเค bye bye นะครับผมไว้เจอกันเรื่องต่อไปถ้ามีอารมณ์ <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย